หายจ้าพวกหน้าเทา อ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาพาทัวร์คฤหาสน์พันล้านที่สร้างโดยไม่ใช้ mod ไม่ใช้ภาคเสริม แค่ตัวเกมหลักๆเท่านั้น เพียงแค่คุณมี The Sims สี่ ภาคหลักที่ไปรับมาฟรี คุณก็จะสามารถโหลดบ้านหลังนี้มาเล่นกันได้ อ่ะไปดูข้างในกันดีกว่านะคะก็เทย อ่าเดี๋ยวดูบริเวณบ้านก่อน ก็จะประมาณนี้ อันนี้ก็สร้างอยู่ ใช้เวลาในการสร้าง สี่ วันในชีวิตจริง ออกแบบ หนึ่ง วันกว่าๆ แล้วก็ตกแต่งอีก สอง วันกว่าๆนะฮะกว่าจะเสร็จ ก็ประมาณนี้ ก็มีลีมูซีนอยู่หน้าบ้าน มองมุมสูงกันนิดนึง ข้างบนจะมีหลังคากระจก อ่า อันนี้หลังบ้านหลังบ้าน สวยงาม มีสระว่ายน้ำด้วย สระว่ายน้ำจะไม่ใหญ่สักเท่าไหร่นะ ก็จะมีบ่อเล็กๆ สระเล็กๆ สระเด็ก <laughs> โอเค อันนี้ก็เป็นมุมบาร์บีคิว นะคะ อันนี้อันหน้าบ้านเป็นน้ำพุหน้าบ้าน หมุนให้ดูนิดนึง อ่ะปานเราจะเดินเข้าบ้านกันดีกว่า ดูข้างในบ้านก่อน เปิดประตูเข้าไป ก็จะเจออ่าอาเจ้ยืนเต้นบัลเล่อยู่ เป็นหุ่นตุ๊กตาเด็กไม้ อันนี้มองจากมุมข้างบนเป็นกระจกแก้ว หลังคาแก้ว มองลงมาแบบนี้ อ่า โอเค สวยงาม ก็จะเป็นบ้านสามชั้นนะหลังนี้ นี่มองทะลุลงมาก็จะเป็นอย่างนี้ อาจจะเห็นบันได วนเลื้อยไปเลื้อยมา สวยงาม อ่ะมา อันนี้จากประตูหน้าบ้านนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปที่ห้องรับแขกกันก่อน อันนี้เป็นเอ่อห้องรับแขกที่เป็นแบบ formal นะจ๊ะ จะอยู่หน้าบ้านเลย จะอยู่เป็นห้องแรกที่เข้าถึงหน้าบ้านง่ายที่สุด เป็นห้องรับแขกที่ตกแต่งด้วยสไตล์สีขาวดำอ่าม่วง แกลมแบบม่วงๆดำๆขาวๆ เล่นเฉดสีนิดนึงจะให้ไม่ดูแบบว่าแกลมบุบแบบไม่ไม่ดูโบราณอะไรอย่างนี้ อันนี้เราก็จะเข้าไปที่ห้องครัวกันนะจ๊ะ ก็จะเป็นแบบสไตล์สีขาวแดงดำ บ้านหลังนี้จะเน้นการตกแต่งสไตล์สีแดงซะเป็นส่วนใหญ่ แดงดำขาว ม่วง อาจจะเน้นสีประมาณนี้ นะ อ่ะห้องครัว โอเค ก็จะมีเตาทำอาหารทั้งหมดสามเตา สองซิงค์ล้างจาน ตรงนี้จะเป็นมุมบาร์อยู่ถัดอยู่ถัดจากห้องครัวมานิดนึง โอเค นี่ อ่ะห้องครัว มุมครัว แล้วก็มุมบาร์ อยู่ใกล้ๆกัน โอเค แล้วก็ประตูข้างในนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องแบบว่า เขาเรียกว่า breakfast nook ก็คือห้องอาหารเช้า อะไรแบบนี้ ก็จะตกแต่งด้วยสีเขียวแดง ลายใบไม้ ตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์สีแดง อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูห้องอาหารหลักกันดีกว่า อันนี้จะเป็น dining room นะจ๊ะ อ่ะ dining room เราก็จะเดินเข้ามา ตรงนี้อยู่ติดกับห้องครัวเมื่อกี้นี้ ที่เป็นลายใบไม้แต่ว่าจะเป็นใบไม้แบบว่าพื้นหลังสีน้ำเงินแล้วก็ตกแต่งด้วยสีแดง นะก็จะเป็นเก้าอี้ใหญ่อ่ะแบบเพื่อครอบครัวใหญ่อยู่กันหลายคนอะไรแบบนี้ ตรงนี้เป็นโซนนั่งเล่นนิดนึงเบาๆ โอเคอ่ะถัดไปเรามาดูห้องน้ำกันหน่อยอ่ะตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำที่อยู่ติดกับห้องรับประทานอาหารนะจ๊ะ อันนี้จะมีเอาไว้อึอย่างเดียวนะฮะ ไม่สามารถอาบน้ำได้ โอเค อ่ะชั้นล่างเดี๋ยวมาดูอีกฝั่งหนึ่งของบ้าน อ่ะดูด้านหลังตรงนี้ก่อนละกัน ตรงนี้จะเป็นด้านหลังบันไดเมื่อสักครู่นี้อ่ะด้านหลังบันไดก็จะมีมุมโซนนั่งเล่นนิดหนึ่ง อืมนั่งเล่นนั่งเล่น โอเคตรงนี้อีกฝั่งของบ้านเมื่อกี้เราดูปีกซ้ายไปแล้วอันนี้เป็นปีกขวาของบ้าน ปีกขวาของบ้านก็จะมีตรงนี้จะเรียกว่าเป็นห้องบอลรูมที่เป็นห้องที่สามารถใช้ในการจัดงานเลี้ยงเป็นห้องโถงขนาดกว้างใหญ่มากๆตรงนี้ก็ใส่แค่แบบเป็นโซนออกเปียโน เล็กๆเบาๆแค่นั้นพอจะไม่ใส่อะไรเยอะ จะก็ตกแต่งเล็กๆน้อยๆความสวยงามนิดนึง นะจ๊ะอ้าวเดี๋ยวเราเข้าประตูนี้กันไปหน่อยดีกว่านี้จะเป็น ห้องโรงหนังอ่าเป็น theater ของบ้าน โอเคฉันจะติดลิขสิทธิ์ไปนั่นน่ะมันนั่งดูบั๊กนั่นน่ะ <laughs> โอเคก็จะมืดๆนิดนึงนะครับเพราะว่าเป็นโรงหนังอ่ะ ที่นั่งก็จะนั่งได้หกที่นั่งเท่านั้น <laughs> โอเคอ่ะต่อไปนี้จะเป็นห้องทำงานอยู่ติดกับห้องโรงหนังอันนี้จะเป็นเหมือนกับเป็นห้องสมุดอ่าชั้นหนังสือก็จะมีหนังสือเยอะๆหน่อยนึงจะตกแต่งด้วยสไตล์สีแดงเขียว ด้วยความตัดกันของสี อ่าอันนี้ก็จะมีสีม่วงแซมมาหน่อยจากโซฟาเพื่อที่ไม่ให้มันเลี่ยนเกินไป นะจ๊ะอ่ะตรงนี้เป็นโซนคอมพิวเตอร์อ่าเหมือนร้านอินเทอร์เน็ตคาเฟ่อ่ะอันนี้จะแยกเข้ามาในห้องข้างในนะคะห้องแปดเหลี่ยมอันนี้ก็จะเป็นห้องทำงานแบบสไตล์แบบ boss อะไรอย่างนี้อ่าห้องทำงาน feel boss boss นิดนึงอยู่ข้างในถัดจากห้องเมื่อกี้นี้ นะคะ มีความเป็นส่วนตัวส่วนตัวหน่อยนึง โอเคตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำที่อยู่ติดกับห้องทำงานเมื่อสักครู่นี้ นะจ๊ะโอเค ตกแต่งด้วยสไตล์สีแดงดำขาวอีกแล้วครับท่าน มาเดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นตรงนี้ก็จะเป็นห้องทำงาน feel แบบว่างานช่างนิดนึงงานไม้งานวาดรูปอ่า ก็จะอยู่ใกล้ๆกันกับห้องสมุดเมื่อสักครู่นี้นะจ๊ะ อันนี้ก็จะอยู่เป็นส่วนของหลังบ้านเลย เดี๋ยวออกไปดูนิดนึงตรงหลังบ้านออกไปตรงนี้จะเป็นทางเดินยาวที่อยู่ติดกับหลังบ้าน ตรงนี้อ่ะเป็นทางเดินยาวถ้าขวามือไปก็จะเป็นเอ่อสวนเล็กๆแล้วก็จะเป็นสระว่ายน้ำอ่ะตรงนี้อ่ะ มองออกมาจากข้างนอกมองเข้าไปด้านใน นะจ๊ะตรงนี้จะเป็นหลังบ้านอ่ะเดี๋ยวเรามาดูชั้นสองกันหน่อยดีกว่าเนาะ ขึ้นกระไดนิดนึงกระไดก็จะชวนหน้าเวียนหัวสักหน่อย แต่ <laughs> ว่าไม่ได้ค่ะเราไม่ได้เดินเองเดี๋ยวซิมมันเดินอ่ะกระไดกระไดโอเค ตรงนี้ก็มุมของชั้นสองก็จะมีเป็นมุมนั่งเล่นพักผ่อนดูทีวีอะไรอย่างนี้ แล้วก็ของแบบ Family Room นิดหนึ่ง อ่าดูทีวีกันตรงนี้ ก็จะอยู่ติดกับระเบียงมุกของหน้าบ้านนี่อ่ะเดี๋ยวเราออกไปดูระเบียงกันหน่อยดีกว่า อ่าระเบียงหน้าบ้านนี่ตรงนี้ออกมาปุ๊บอ่าเราก็จะเห็นมุมหน้าบ้านก็จะมีน้ำพุหน้าบ้าน นี่นี่คือระเบียงหน้าบ้านตรงนี้ที่เราออกมาเมื่อกี้นะจ๊ะ โอเคอ่ะเดี๋ยวกลับเข้าไปด้านในก่อนอีกฝั่งของกระไดก็จะมีมุมเล่นหมากรุก อ่ามุมเล่นหมากรุก นะจ๊ะอ่ะออกมาตรงนี้ก็จะเป็นระเบียงหลังบ้านฝั่งหลังบ้านก็มีระเบียงเหมือนกันระเบียงมุกหลังบ้านโอเค อ่ะห้องนอนเรามาดูห้องนอนฝั่งนี้จะมีปีกซ้ายกับปีกขวาอันนี้ปีกขวาเอาเรามาดูปีกขวาก่อนอันนี้จะเป็น Master Bedroom ห้องนอนใหญ่ห้องนอนหลักของบ้านหลังนี้ ก็จะมีความแกลมแกลมแพงๆหรูๆที่สุดของบ้าน นะฮะจะเป็นเตียงแบบว่า เออมีความมีผ้ามงผ้าม่านอะไรอย่างงี้ chandelier อ่าอันนี้จะเป็นมุมมองแบบสมมติเรานอนอยู่บนเตียงเราจะมองเห็นประมาณนี้ สวยหรูดูก็ดูแพงโอเคตรงนี้จะเป็นมุมโต๊ะทำงานเล็กๆสำหรับห้องห้องนี้นะจะมีเตาผิงด้วย โอเคอ่ะต่อไปอ่ะเรามาเข้าประตูนี้กันดีกว่าอันนี้ก็จะเป็นห้องแต่งตัว ฮารุฮารา อลังการอลังกิ้ว ที่สุด อ่านะคะเป็น walk-in closet งอ งอหมุนอีก งอ สวยงาม โอเคก็จะมีอ่าทางเข้าไปสู่ประตูอื่นๆใน walk-in closet อีกอ่ะเดี๋ยวอ่ะตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำส่วนตัวตกแต่งด้วยขาวดำแดงมีความลายตรงลายตานิดหนึ่งความเล่นของกราฟิก ของการวางปูกระเบื้องอะไรแบบนี้อ่าเห็นไหมนี่ขาวดำแดง ประมาณนี้ฮารุฮารา นะคะแล้วก็จะมีอ่าอ่างอาบน้ำด้วยตรงนี้ โอเคยังไม่หมดแค่นี้ตรงนี้จะมีห้องที่ใช้สำหรับในการเก็บอัญมณีนะคะเพชรอ๋อ yellow diamond อ่า <laughs> อ่ะห้องนอนเล็กและอันนี้เป็นห้องนอนที่อยู่ใกล้ๆกันกับห้อง master bedroom อ่ะห้องที่หนึ่ง นะคะเอ้ยไม่ใช่ห้องที่หนึ่งสิห้องที่สองห้องนอนสองของบ้านหลังนี้อ่าอยู่ใกล้ๆกันกับห้องเมื่อกี้นี้ ก็จะมีห้องน้ำในตัวด้วยสำหรับห้องนอนห้องนี้นะจ๊ะ โอเคอ่ะเดี๋ยวเรามาดูอีกฝั่งหนึ่งของบ้านกันดีกว่านะจ๊ะปีกซ้ายของบ้าน อันนี้มันโถงทางเดินเข้าไปเป็นสีฟ้าอ่ะมาห้องนอนที่สามของบ้านหลังนี้ อันนี้ก็จะเป็นห้องสไตล์สีเทาๆน้ำตาลน้ำตาลดูเคร่งขรึมนิดนึง โอเคมีความคุณปู่คุณย่าอ่ะต่อไปห้องที่สี่มีความแบบว่าเด็กๆแบบว่า น้องๆลูกชายลูกสาวนอนกันอยู่ในห้องนี้ ใสๆนิดนึงสีจะไม่แบบว่าจูจาดอะไรมากมาย ต่อไปห้องนอนที่ห้าจ้ะอันนี้จะตกแต่งด้วยสไตล์สีแดงน้ำเงินวิกตอเรียนวิกตอเรียนหน่อยอะไรแบบนี้หรูหราไฮโซ โอเคซึ่งอีห้องน้ำไม่ใช่ห้องน้ำห้องนอนสามห้องที่ผ่านมาเมื่อกี้เนี้ยจะต้องใช้ห้องน้ำห้องนี้ค่ะใช้รวมกันเราจะไม่มีห้องน้ำส่วนตัวให้เพราะว่าขี้เกียจสร้างค่ะมีปัญหาไหม <laughs> โอเคต่อไปห้องนอนที่ห้า อันนี้ก็จะค่อนข้างใหญ่นิดหนึ่งจะเป็นกึ่ง mini master bedroom ห้องที่สองของบ้านหลังนี้นะจ๊ะ ก็ห้องนี้ก็จะครบครันไปด้วยความสวยงามที่ต้องสวยถ้าไม่สวยก็ตบนะคะก็จะมีมาออก walk in closet แล้วก็ ห้องน้ำส่วนตัวตกแต่งสไตล์ Blackpink ให้ด้วยสำหรับห้องนอนห้องนี้อ่า Blackpink เวอร์ in your area นะคะก็เทย โอเคอ่ะสำหรับชั้นต่อไปจะเป็นชั้นสามและชั้นสองหมดไปแล้วชั้นสามอ่ะเราไปทางปีกขวาของบ้านกันก่อนดีกว่าเอามาก็จะมีประกอบไปด้วยห้องนอนห้องที่หก นะฮะอ่ะโอเคสีน้ำเงิน จะใช้แสงสว่างจากบนฝ้าข้างบนเพดานเป็นกระจกอ่อเป็น หลังคาแก้ว นะจ๊ะส่องแสงลงมา โอเคอ่ะอันนี้ห้องนอนห้องที่เจ็ดเป็นหลังคากระจกข้างบนเหมือนกันเพราะว่า ไม่มีหลังคาตรงผนังจะใช้หลังคาข้างบนห้องนี้ก็จะสีแบบฟ้าๆ น้ำตาลอ่ะต่อไปห้องสุดท้าย อันนี้จะเป็นแดงเขียวน้ำเงินนะจ๊ะเหมือนกันกับสองห้องเมื่อกี้ก็จะเป็นหลังคากระจกเพื่อส่องแสงสว่างอ่ะและที่สามห้องนั้นก็จะมาใช้ห้องน้ำห้องนี้นะจ๊ะเพราะว่าจะไม่มีห้องน้ำส่วนตัวให้ โอเค อ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูที่ปีกซ้ายของบ้านชั้นสามก็จะเป็นฟิตเนส โซนฟิตเนสโซนจิมนะอ่าโอเคก็จะตกแต่งในพื้นหินอ่อนกระเบื้องสีชมพูอ่อนน้ำอ่ากับสีดำสลับกัน นะคะ ซึ่งก็จะมีห้องแยกย่อยจะเป็นห้องเกมอ่าจะเป็นห้องเกมแยกไปเป็นสามห้องย่อย ไว้เล่นเกมอย่างสนุกสนานเมามันวิ่งเด้อวิ่งเด้อแฮะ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 หมาหอบหมาหอบอีดอกหมาหอบ แล้วก็จะมีห้องน้ำที่อยู่ติดกับฟิตเนสก็จะใช้ห้องน้ำห้องนี้นะจ๊ะโอเคก็จะฮารุฮารานิดนึง อ่ะโอเคเรามาดูบ้านในแบบตอนกลางคืนกันหน่อยดีกว่าวิวกลางคืนของบ้าน มีความ glam อ่านี้หลังบ้านมาตะกี้หนีหน้าบ้านนี้หลังบ้านนะจ๊ะกระเทย อันนี้เป็นโซนอ๋อสระว่ายน้ำบาร์บีคิวปิ้งย่างทำครัวหลังบ้าน โอเคนะคะใครสนใจบ้านหลังนี้สามารถไปดาวน์โหลดกันได้ในแกลเลอรี่นะคะ เพียงแค่ search ตรงแฮชแท็กว่า lepommz แล้วก็หาเอานะคะ ชื่อว่า bahgame Luxury House ไม่จำเป็นต้องมีภาคเสริม เพียงแค่คุณไปรับเกมมาฟรีๆ โง่ๆ คุณก็จะสามารถได้บ้านหลังนี้มาเล่นนะจ๊ะ โอเคจ้า ไปแล้วจ้ะ สวัสดีจ้ะกระเทย